เฮ้ย เหนื่อยมาก เบื่อจัง มาอีเกีย เขาบอกว่ามันมีอาถรรพ์อีเกียนะ แบบ อีเกียเข้าแล้วออกไม่ได้อ่ะ โหไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมเวลามาเร็วขนาดนี้เนี่ยโห ฉันซื้อนาฬิกามา นี่ซื้อนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ Jingjai Channel นะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยากรู้จังว่าแถวแถวนี้มีบ้านไหมก็เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านด้วยนะ อู้บ้านคนนี้ดูใหญ่โตอลังการมากนะคะ บ้านใครเนี่ย ขออยู่ด้วยได้ไหม เราขออยู่ด้วยได้ไหม โอเค ได้อยู่ บ้านหลังนี้เราอยู่ด้วยได้อยู่นะคะ ดูสภาพบ้านแล้วก็โอเค โอเค ได้อยู่ เป็นบ้านเราได้อยู่นะคะ ไหนนะเดี๋ยว ได้ปะได้ปะทุกคน ได้ปะคะ อีก2 นาทีเองโหไฟจะดับแล้ว เดี๋ยว กันไว้ก่อน ไฟมันบ้านหลังนี้ สมเป็นบ้านเราอยู่นะคะ มันเป็นวัน29แล้วอ่ะ เดี๋ยว นี่ไงตุ๊กตาคนนี้ อุ้ยน่ารัก เอาตุ๊กตาตัวคนนี้เข้าไปในบ้านด้วยดีกว่า อ่ะอันนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเรานะ ต่อไปนี้ จงเรียกที่นี่ว่าบ้านใหม่ บ้านใหม่เหรอ ไม่ใหม่แล้วนะ ทำไมไม่ใหม่คะ ว้าว น่ารักอ่ะ โอ้โห มีตุ๊กตาหลายตัวเลยนะเนี่ย จึ๊บปะ สุดยอดอ่ะ โอ้โห ที่นี่มีของครบครัน เอาล่ะ อึ๊บปึ๊บ โอเค ลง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 ดิ หูอีก1 นาทีหูแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เวลาไม่รอใครจริง เดี๋ยว เอาถังขยะ <laughs> บ้านเราต้องรักษาความสะอาดเอาไว้ก่อน เดี๋ยว recycling bin อะ ทุกคนรู้จัก recycling bin ไหม recycling อะ recycling bin นะทุกคนรู้จักเป้า <laughs> น่าเกลียด อ่ะ มา โอ้ย ล่วงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเย่เพิ่ง 1 นาที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวพึ่ง ไม่เป็นไรวัน29อยู่ มัน รับรอง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวจะมา friend request แล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ อึ๊บลงมาแล้ว ตอนนี้ก็ปิดกั้นเป็นประตูแล้วแหละเนาะ ตอนนี้บ้านก็ โอเคแล้วแหละเนาะ ที่เหลือก็แค่อาหารเนาะ อาหารมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ตอนนี้ก็วันแรกสร้างบ้านไปก่อนนะคะ เพราะว่า โหเวลาไปเร็วว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาล่ะ อึ๊บ โอ้โหยพี่เบิ้ม นี่มัน SCP พี่เบิ้มนี่นะ พี่เบิ้มอยู่แถวบ้านแล้วเนี่ย กันไว้ก่อนนะ มันอาจจะโหดร้ายนะทุกคน ได้แหละเนาะทุกคนมันกันได้อยู่ 9 8 7คุ้มมากที่ซื้อมา 5 4 3 2มาเลย โอเค โอเค มันมาแล้วกับวันที่โหดร้าย ก็ไม่โหดร้ายหรอกโหดร้ายทุกคืนแหละเราว่านะ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวมานับเขาดาวกันดีกว่านะคะ อีก อ่ะก็บอกไปก่อนนะ มันมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ อันตรายมากอะ ถามจริงมันไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคือเวลามันเร็วเหมือนกันนะ แต่ก็ไงแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเนี่ย ไม่รอให้ใครทำอะไรนอน กินหรือทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ นอนก่อนนะ เนาะมีเตียงก็ต้องนอนแหละ ได้ โอเค อีก3นาทีก็บอกไว้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่อีก4นาทีละ อีก3นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมานับถอยหลังกันไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าเราซื้อ game pass นาฬิกามา มันก็จะแบบไม่ต้องตื่นเต้นหรือว่าตกใจกับเสียงปิดไฟทั้งสิ้นเลยนะคะ มันคุ้มมาก8 Robux ของเรา คุ้มค่ามากที่ใช้ เนาะ ยังไม่มีข่าวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาอาหารแล้ว น่ากลัวจังเลยเนาะ ก็อยู่ในเตียงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเตียงตรงนี้มันคุณน่ารัก <laughs> โอเค ถามก่อนว่าฉันหรอ เออก็ อีก2นาที เดี๋ยวบอกก่อน โอ้โหไม่เห็นด้วยพนักงานอีเกียผ่านไปเลยคือแบบ อุ้ยฉันเผลอไปเป่าผิวปาก โอเค อีก2นาที อ่ะ ไม่นานหรอกนะทุกคน มารอกันเถอะจ้ะ ก็อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ คนเยอะมาก รอกันเถอะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเงียบๆหน่อยนะคะ เดี๋ยว SCP ได้ยินแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาหาเรานะ เพราะว่าน่ากลัวมาก โอ้ โห ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่ามันช้านิดนึงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสร้างบ้านให้มันใหญ่โตมโหฬารกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้เช้าแล้วล่ะเนาะ น่ากลัว จะเจอตัวอะไรไหมนะ ไม่เจอหรอกเนาะ บ้านเราปลอดภัยแบบ safety แบบ 100% เลยนะ อุ้ย อีก 1 นาที โอเค ทุกคนเรารอได้นะ เอาละ เอาละทุกคน เอาละทุกคน เดี๋ยวเรามาดู อีก 1 นาทีจะเช้า โอ้โห ทุกคน อีก 1 นาทีเอง เขารอไม่ได้หรอกทุกคน คือเขารอไม่ได้ แต่เขาก็น่าจะรอได้อยู่แหละนะ หนึ่ง ประมาณนี้ แอบบอกก่อนว่า 1 นาที ก็ เดี๋ยวนับเขาดาวกัน เร็ว โอเค 1 นาที 10 วิบอกเขาไปเลยเนาะ ถ้าเขารู้จะได้แบบไม่กังวลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคครับ โห ได้มาช่วยเหลือคนมันก็รู้สึกดีอย่างนี้นี่ทุกคน ไปเร็ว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 เวลาไปเร็ว โอ้ย โอ้เย่ เย่เย่เย่ <laughs> ดีใจอ่ะ โห คืออุตส่าห์รอมาตั้งนานนะคะทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปสร้างบ้านก่อนดีกว่าเนาะ ปะ เวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ เวลาอีก นิดเดียว เหลือเวลาอีกนิดเดียว โอเค คนคือแบบซื้อ game pass นาฬิกามันบอกเวลาหมดเลยอะ ดีมาก คือดีใจ เดี๋ยวนะ บ้านแบบผมดีใจ อีก 20 ก็บอกไปก่อนเลยนะจ๊ะ เขาจะได้แบบเฮ้ยเขาจะสร้างบ้านทันอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจนะเนี่ย อุ้ยนี่ไงนี่ไง20แวะแล้วโอ้โหนับถอยหลังเขาดาวเลยจ้ะเขาดาวเหมือนเขาดาวปีใหม่ว่าเมื่อไหร่จะจุดพลุสักทีปุ้ง โอเคโอเค มาเร็ว เร็วมาก มากเร็ว เร็วมากหรือมากเร็วเขาเนี่ยโห อีก9วิ8 7 6 5อู้เสียงมาแล้ว ดุย ตุ้งแล้วเย้ <laughs> มีประโยชน์มากเลยเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยก็คือต้องใช้คุ้มนิดนึงทุกคนข้าวอยู่หน้าบ้าน มาเก็บเร็ว มากันเลยจ้า ซึ่งบ้านเราก็ง่ายๆเลยค่ะหาอาหารไปวันๆเนาะ ไม่จำเป็นต้องคิดมาก เอื้อ ปะ หาที่อื่นต่อนะ อือหือ มีอาหารด้วยค่ะเพื่อนๆว้าว มีแอปเปิล2อันนะคะ เดี๋ยวย่อก่อน จึ๊บสายย่อสายย่อ เก็บดองข้าวไว้ก่อนเลยเดี๋ยวนะกดนี้ก่อน ปึ๊บ ปะ เอาพรมมากั้นเอาไว้ดีกว่านะทุกคนมัน safety first ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ นี่ไงกันไว้แหละ พนักงานก็จะไม่สามารถเข้าได้แม้แต่ตัวเดียวนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันดีกว่าเนาะ หากับข้าวที่อื่นกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้นานมากนะเพราะว่าเป็นห่วงกลัวท่านผู้ชมเบื่อนะคะ อุ้ยตายเหลือ energy ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่า ข้าวมันขออยู่ด้วยครับ อยู่บ้านเราได้นะคือบ้านเรามีทั้งอาหาร เดี๋ยวนะกินข้าวก่อนนะทุกคน กินจึ๊บกินแอปเปิลแล้วกันนะ อึกโอเคกินเข้าไปแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยว เอาขึ้นมาด้านบน แล้วก็ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางต่อเพื่อเดินไปอีกที่หนึ่งดีกว่านะ ไปสร้างเลยจ้า เดี๋ยวทางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้มากั้นด้วยนะ ตึ๊ก โอ้ยกโซฟาตัวใหญ่มาโอ้โซฟาตัวใหญ่มากเลยอะเอาเข้าบ้านได้ไหมอะ เดี๋ยว เนี่ยทุกคน เมื่อกี้คงจะยกไม่ค่อยไหวอุ๊ย เตะไฟเลยทีร่วงเลย ไฟร่วงเลย ถึงกับไฟล้มทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้โหบ้าน ว้าว ที่ใหม่ค่ะทุกคน ในที่ใหม่ด้วย ว้าว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวต่อไปจึ๊บ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จึ๊บยกถังขยะมาไว้ในบ้าน <laughs> ถังขยะจะเหม็นไหมอ่ะ เนี่ย เอาถังขยะมาไว้ตรงนี้จะเหม็นไหมทุกคน ทุกคนว่าเหม็นไหม เราว่าเหม็นกลิ่นขยะเสียเน่าเสียนะคะ เสียเน่าหรือเน่าเสียนะ ว้าว ได้ตุ๊กตา บูดูมาด้วยค่ะ สาบบูดูนะคะ เราจะเอาบูดูมาทำพิธีกันไหม เอาล่ะ บูดูเอ๋ยบูดู ตุ๊กตาบูดูจงออกฤทธิ์จากคำสาปของข้าด้วยเถิด เพียง อมเพียง เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอเอาตุ๊กตาบูดูไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตุ๊กตาบูดูเนี่ยมันมีคำสาปอะไรบางอย่าง <laughs> คำสาปอะไรล่ะ คือถ้ามันมีคำสาปชั่วร้าย มันก็จะกลายเป็นตุ๊กตาบูดูตัวใหญ่ แล้วก็โหดร้ายทีเดียวค่ะเพื่อนๆ โอ้โหแป๊บเดียวเหลืออีก1 นาที สร้างบ้านทันไหมเนี่ย ไป ทุกคนเอาสไลเดอร์มาสไลด์เล่นกันเถอะเนาะ บ้านเราไม่อยู่ไม่ บ้านของเรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ เหมือนตอนเล่น SCP-4121 เนาะอีไม่ไกลหรือไม่ไกล <laughs> นักร้องประจำสตูดิโอเลยนะบอกให้ เอ้ย โอ้ยทำไมอ่ะ มันเล่นสไลเดอร์ไม่มันเลยนะ มันก็วันนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปSCP 3008นะคะ คือบอกเลยว่าวันนี้สนุกมาก สนุกมากจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหกเลยนะคะ แท้ทรูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปสนุกๆไปจากช่องของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะ อยู่ตรงเดิมครับ โอ้โห สุดยอด อ่ะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปสร้างบ้านต่อแล้วนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงไฟปิดกันดีกว่าทุกคน เพราะว่าไฟปิดในอีเกียเนี่ยจะน่ากลัวมากนะคะ มา รอฟังไฟปิดกันเถอะนะ แอบอยู่ใต้สไลเดอร์ก็ได้นี่นา ที่แท้ก็แอบได้นะใต้สไลเดอร์ทุกคน 6 5 4 3 2 1โอ้ my god คืนแดงเดือดแล้ว งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ สนุกมากเลยวันนี้เนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย